ครับก็เป็นไปตามคาดนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติเจ็ดต่อสอง นะรับ คำร้องที่กกต.เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะเรื่อง ในประเด็นที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัย ว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นขาดคุณสมบัติ การเป็นสสหรือไม่ ซึ่งกกต.เขาขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสอง เรื่องสมาชิกภาพว่ามันไปขัดต่อมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บหก บวกมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามหรือไม่ สรุปก็คือเรื่องถือหุ้นสื่อ นะ ไอ ที วี หลายคนก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่พอสมควรแล้วก็มีการคาดการณ์การคาดเดากัน ผมเองก็ลึกๆในใจบอกว่างานนี้รับแน่ <laughs> การเมืองในสภาพปัจจุบันเนี่ยงานนี้รับแน่อันนี้คือความรู้สึก นะสุดท้ายวันนี้ครับ นะเก้าโมงครึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีการวินิจฉัยแล้วหลังจากนี้ประมาณสองชั่วโมง ก็มีการเผยแพร่ในประกาศของศาลรัฐธรรมนูญว่า นะรับคำร้องที่เสนอ เรื่องของคุณพิธาต่อศาลรัฐธรรมนูญและสำคัญคืออะไรมะ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณพิธานั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ นับตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป นะสิบเก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือวันนี้แหละครับ นะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าให้คุณพิธานั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดก็ศาลเดียวครับจบ เอาละครับวันนี้เลยรีบเอาข่าวมาบอกกัน นะว่าก็เป็นอย่างที่พวกเราคาดหวังกันอยู่พอสมควรในการเมืองในสภาพเป็นแบบปัจจุบันนี้ นะฮะก็คอยดูกันต่อไปครับในสภาคงไม่ต้องยุ่งแล้วล่ะครับ นะประเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการปิดการประชุม <laughs> อ่ะจบเกมครับจบเกมจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ